เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเมือง familie city กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คนออนก็เกือบเจ็ดร้อยนะครับ โอเค ภาพมันก็ออกจะดูสดใสหน่อยนะครับ เพราะว่าผมลง ReShade แล้วนะครับ มันจะได้มีอะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับ ในการตีปากฉลาม ห้าทีนะครับ นี่ครับ ไอคลิปที่แล้วผมตีไปห้าทีนะครับ แล้วก็แตก นี่นี่บนฟ้ายังสวย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันใหม่นะครับ ห้าที ผมก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อในการตี โอเค ตอนนี้รถผมก็มีแค่คันนี้แหละครับ ซื้อมา เก้าพัน บาท แต่ราคาตีอาวุธนี่หลายแสนอยู่นะครับ โอ้หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะดูอย่างมีความสุขนะครับ มันก็ไม่แหลกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่าดีให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ เสียงผมเป็นแบบนี้ปกตินะครับ ไม่ได้แอคนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อเยอะรถพังเลยเฮีย
ขอโทษทีครับ
ครับครับไม่ไม่เป็นไรครับพี่
ขอ ขอขอโทษทีครับ
ครับ โอ้โหเอ้ยแม่งชนแม่กล่องซ่อมอีกรถผมก็ยิ่งไม่แรงอยู่นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันต่อนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่เป็นไร อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ ไปแล้วครับ ของกงของเกาะผมก็ในตู้ก็ครบแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวทำให้ยาวๆให้ทุกคนได้ดูกันยาวๆเลยครับ จะได้ไม่เบื่อ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้คนออนก็ หกร้อยห้าสิบเก้านะครับ โอเค ขอห้าที ตั้งห้าทีนะครับทุกคุณผู้ชม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นี่เรเบลนะครับ familie city นะครับ นี่นี่นี่จอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่ครับ ตรงนี้ล็อกรถด้วยนะครับ อันนี้ก็พวก Evo นะครับ Evolution นะครับ โอ้ มีแต่รถหมด นี่ครับ เรามาดูของในตู้กันเลยนะครับ ผมเอาของเกาะหมดเลย อ่า ของเกาะ
ผมมีแต่เศษอะพี่สามสิบแปดอัน
ไม่พอดีอะ
ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับ คุณผู้ชมนี่นี่ เอ่อ ทองนะครับ ผมจะเปิดให้ดูครับ โอเค สักครู่นะครับ ก็เป็น เอ่อ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นมีของเกาะอย่างละสิบห้านะครับ แล้วก็เพชรฟ้า แล้วก็ค้อนบวกห้า ตัวทิกเก็ตห้านะครับ อืม ก็เหล็กนะครับ โอเคครับ ผมว่าผมตีได้สี่ทีเนี่ยเลย มันตัวทิกเก็ตอันเนี้ย โอ้ มีห้าสิบเองเฮียเอ้ย ครับ เผื่อ เผื่อมันจะติดนะครับ เดี๋ยวผมขอแบบสูตร สูตรแล้วกัน ครับ เราต้องถือค้อนนะครับ บวกห้า ตีครับ แล้วก็มุดมุดมุดไว้ตรงนี้ครับ โอเค ล่ำเลยนะครับ ทีแรก เราตีได้สี่ทีนะครับ ผมคิดว่าตีได้ห้าโอ้โห แม่งไม่ติดว่ะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ บนฟ้ายังสวย โอเคครับ เหลืออีกสามทีนะครับ มา ขอเถอะ ไอ้สี่ สี่ในเนี้ย ขอให้ติดเถอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่ติดอีก แม่ง เริ่มตึงแล้ว โอ้ย ขอแบบสำ- สำเร็จตรงนี้ได้ป่ะ สำเร็จตรงเนี้ย ขอสำเร็จตรงนั้นน่ะ ข้าง ข้างบนน่ะ ขอ ขอได้ป่ะ โอ้ย เหลือที่สุดท้ายนะครับ โอเค มา มา อ๋อของเกาะนะครับ ที่ที่สุดท้ายละ
สองหนึ่งศูนย์
มา ผมเชื่อมันมันจะติด มาครับ ขอสีเขียวๆอะ เริ่มเลย ขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ โอ้โห ไม่ติดเลยครับ สี่ที เสียไปหลายแสน โอ้ย
อะไรนะพี่
ติดก็ติดยาก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอ้ คิดว่าจะติด หมดไฟละ